สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาตอนกลางวันเลยค่ะตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงนะคะเนี่ยค่ะแดดอยู่บนหัวเลยค่ะแต่ตอนนี้นั่งอยู่ในระเบียงของแม่นะคะก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะวันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำดอกไม้ใหม่นะคะชื่อว่าดอกโลบิเลียค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะต้นนี้นะคะเราตามหามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะปีนี้นะคะมาเจอแล้วค่ะเจอได้จากเอกะฟาร์มนะคะก็นี่ค่ะมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวขอพูดถึงต้นนี้นิดนึงนะคะต้นนี้เนี่ยสามารถเพาะจากเมล็ดได้นะคะเพราะของเอกะฟาร์มเนี่ยเขาก็เพาะจากเมล็ดนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะลองสั่งเมล็ดได้นะคะหรือว่าเขาก็จะมีแบบเป็นต้นที่เพาะมาแล้วพร้อมปลูกเลยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าสั่งเป็นเมล็ดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณอ่าเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวันนะคะก็จะได้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ เออเขามีหลายสีมากๆเลยนะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าขาวนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบบว่าสีขาวกึ่งกึ่งฟ้านิดนึง แล้วก็ตัวนี้จะออกเป็นแบบม่วงม่วง ม่วงเข้มนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นออกม่วงอ่อนออกชมพูนิดนึงค่ะก็วันนี้นะคะเราอยากจะมาปลูกนะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำต้นไม้ใหม่ต้นนี้นะคะซึ่งต้นนี้เนี่ยพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เลื้อยนะคะก็คือเขาสามารถแบบว่าเวลาเราเราเอาไปปลูกเนี่ยปลูกลงกระถางสูงหน่อยนะคะหรือว่าปลูกในกระถางแขวนก็ได้นะคะเขาก็จะแบบห้อยห้อยลงมานิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ยพุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะสามารถแผ่ได้ถึงประมาณยี่สิบเซนนะคะไม่ไม่ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเราจะปลูกรวมกันเลยนะคะเพราะว่ามีหลายสีนะคะแล้วก็ความสูงของเขานะคะจะสูงได้ประมาณสิบถึงสิบห้าเซนเท่านั้นค่ะไม่ไม่ไม่ได้สูงมากนะคะกำลังน่ารักค่ะเหมาะกับแบบว่า ปลูกแซมกับดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะหรือว่าจะปลูกรวมปรับกับกับชนิดของเขาชนิดเดียวแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะปลูกรวมเลยเพราะว่าเราแบบเราชอบมากแล้วแบบตามหามานานก็เลยแบบอยากจะให้เขาดูแบบว่าฟูๆไปเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวดอกนะคะนี่ค่ะทรงดอกเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ได้ละ เขาดอกเขาจะประมาณแค่แบบ เอ่อ เซนครึ่งไม่เกินสองเซนนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะก็ตัวนี้นะคะถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเขาจะแนะนำให้ปลูก กลางแจ้งก็ได้นะคะหรือว่าแบบรำไรก็ได้แต่ว่าอยู่ที่ไทยเราเราจะแนะนำให้ปลูกรำไรดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะชอบอากาศเย็นนิดนึงแต่ว่าคือไม่ต้องหนาวเหมือนแบบอยู่ภาคเหนือเท่านั้นก็ได้นะคะที่จังหวัดอื่นก็ปลูกได้แต่ปลูกในที่รำไรนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถ้าเขาโรยแล้วนะคะ สามารถตัดแต่งได้เลยเหมือนแบบเหมือนดอกไม้แบบไม้แขวนทั่วไปเลยนะคะ สมมุติถ้าเขาเขาโตขนาดนี้เนี่ยดอกเยอะแล้วพอดอกโรยเนี่ยสามารถตัด ตัดแบบตัดให้เหลือแต่แบบสูงแค่ประมาณสักหกเจ็ดเซนก็ได้คือตัดดอกที่โรยออกนะคะ แล้วก็จะเหลือแบบใบใบเนี่ยค่ะใบเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยก็สามารถใช้ปุ๋ยละลายช้าได้นะคะ อย่างพวกแบบ สิบสาม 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 ออสโมโคนอะไรเงี้ยเราก็กะจะใช้ตัวนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะ ปลูกในกระถางนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปปลูกด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่วางกระถางก็สวยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระถางเก่านะคะ ก็ตัวนี้ทำมาจากปูนนะคะ ก็มีแบบรอยดำๆเก่าๆนี่คือเก่าเองนะคะ เก่าจริงไม่ได้แบบว่าไปทำสีให้ดูเก่านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้กาบมะพร้าวรองก้นนะคะ ตรงนี้นะคะมีรูใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเอาตาข่ายวางรองก่อน แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวไปนะคะ น้ำจะได้ระบายได้ดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ดินดินถุงธรรมดานะคะ เพราะว่ามันก็พร้อมปลูกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย Lobelia นะคะ มีทั้งหมด ห้า สีค่ะ เมื่อกี้ดูละ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง จะมีสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สีออกแบบว่าขาว แล้วก็มีโคนเป็นสีม่วงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี ม่วงเข้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ อีกสีหนึ่งจะออกสีแบบ ม่วงๆฟ้าๆหน่อย นี่ค่ะ น่ารักมาก เกสรสีเหลือง แล้วก็จะมีสีขาวล้วนค่ะ นี่ค่ะ ขาวล้วน แล้วก็สีสุดท้ายจะออกม่วงอ่อนชมพูนิดนึงค่ะ นี่ น่ารักมากๆ แล้วก็เอาใส่ตะกร้าหรือกระถาง <laughs> ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใส่กระถางเพราะว่ามีกระถางอยู่แล้วนะคะ กระถางก็ดูวินเทจมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเขาจะห้อยนะคะ ห้อยลงมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็ปลูกแน่นไปเลย เพราะว่าอยากให้สวยเร็วๆนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวเป็นช่วงที่อากาศเย็นนะคะ เขาก็จะสวยช่วงนี้แหละ มองจากมุมนี้ก็สวยค่ะ มองจากมุมไหนก็สวย ก็เดี๋ยวคงจะเอาวางตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ใต้ร่มเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้าก็ออกดอกเยอะมากๆ ก็น่าจะเหมาะนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นร่มรำไรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศก็จะเย็นหน่อยนึง ก็สวยทุกสีเลยค่ะ มุมนี้จะมีแบบแน่นนิดนึง คือแต่ละต้นที่ได้มาก็จะแบบต้นขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบว่าสั้นนิดนึง ฝั่งโน้นจะยาวนิดนึง ก็เดี๋ยวให้เขาแบบโตไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ มีหลายสีสลับกัน เผื่อใครชอบลองหามาปลูกดูนะคะ ต้นนี้น่ารักมาก ใส่กระถางแขวนก็จะน่ารักเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มองจากด้านบน สีกระถางยัดไปเลย แน่นๆ สีชมพูน่ารัก คือน่ารักทุกสีอะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เผื่อใครชอบไอเดียนี้นะคะ ลองไปหาต้น Lobelia มาลองปลูกดูนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ